สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่ที่น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ถามว่าน้ำตกเป็นน้ำตกยังไงนะเป็นน้ำตกก็ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มีความสวยงามเป็นชั้นๆนะฮะเป็นชั้นๆอยู่ นี่น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ แต่เดิมนะเขาชื่อ น้ำตกปีศาจตามชื่อหน่วยงานทหารพรานที่มีสมญานามว่า หน่วยปีศาจ นะครับ เดิมมันชื่อหน่วยน้ำตกปีศาจ ตามชื่อหน่วยงานทหารพราน ก็ทหารพรานหน่วยปีศาจเนี่ยเขามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่น้ำตกแห่งนี้เมื่อปี 2519 นะครับ แล้วก็ต่อมา ถัดมาอีกในปี 2524 ก็ได้ปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตกสำโรงเกียรติตามชื่อหมู่บ้านสำโรงเกียรติ สำหรับน้ำตกสำโรงเกียรติแห่งนี้นะครับ มีแหล่งกำเนิดมาจากภูเขากันทุงบนเทือกเขาพนมดงรัก เป็นน้ำตกขนาดกลาง สวยสดงดงามครับอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ น้ำตกขนาดกลางนะเดี๋ยวมาดูบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นปลายทางแล้วล่ะที่น้ำตกตกลงมานะฮะ จุดที่น้ำตกสูงเนี่ยดูตรงนี้ ส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นชั้นๆลงมานะฮะไหลลงมา ตามแนว ร่องเขานะครับแล้วก็ มาตกตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่สูง แล้วก็ผ่านลงไปก็จะเป็นสายน้ำแล้วนะครับเป็นลำน้ำไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือจุดที่สุดของ น้ำตกสำโรงเกียรติหรือน้ำตกเดิมคือน้ำตกปีศาจตามชื่อของหน่วยทหารพรานที่มาตั้งฐานอยู่ในนี้นะครับ หน่วยทหารพรานที่ชื่อหน่วยปีศาจนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้ำตกแห่งนี้นะฮะถัดไปอีกหน่อยนึงเราก็ จะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งใกล้กันเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมเหมือนกันนะฮะ แล้วเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเดินผ่านไป น้ำตกสำโรงเกียรตินะฮะ ไหลมาจากภูเขากันทุงบนเทือกเขาพนมดงรัก น้ำตกขนาดกลาง จะลงไปดูไหมเนี่ย นะฮะเขามีตะข่าย คือก็ปล่อยให้เล่นน้ำนะครับเล่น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 ข้างบนในชั้นชั้นชั้นข้างบนเนี่ยถ้าเกิดพลาดท่าเสียทียังไงไหลลงมาเล่นเพลินๆมาตกมานี้ก็จะมีตะข่ายรองรับอยู่นี้นะครับเพื่อไม่ให้หล่นแบบนี้มันก็จะเป็นหน้าผา ผ่านมาจะเป็นหน้าผาที่เราเห็นนะครับ เล่นน้ำได้ครับเล่นน้ำได้ เล่นน้ำได้ น้ำซูซ่าเลย ผมก็ ขึ้นไปข้างบนนิดนึง นี่นะเชือกก็ผูกไว้นี้ครับ เนี่ยแล้วก็เป็นตาข่ายไว้รองคาดว่าน่าจะเป็น safety นะฮะ พอหลุดจากนี้ไปแล้วก็จะเป็นนู่นเลย ลงไปหน้าผาช่วงหน้าน้ำเยอะๆนี่ก็จะน้ำจะเยอะแล้วก็จะแรงนะครับช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังมีน้ำให้เราได้ มาเล่นมาดูมา อาบกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวเนาะ แล้วเราก็ลงไปเลยดีกว่า ตรงนี้ท่าทางจะต่ำๆ เนี่ยนะฮะ ก็เป็นพื้นด้านล่างก็จะเป็นหิน หายไปนาน เห็นว่าทำเงินในกระเป๋าแล้วจะไปได้แค่ปากซอย <laughs> พอมีเงินนิดหน่อยก็เริ่มออกไปไกลแล้ว แปลกเหมือนกันนะแอดมินเนี่ย การเดินทางแต่ละครั้งครับมีค่าใช้จ่าย เหมือนเงียบๆไม่ไปนั่นไม่ไปนี่ ก็ล้วงกระเป๋าทีไรเจอสักกำหนึ่งเหรียญนะสงบนิ่งดีกว่า อันนี้ออกได้ครับพอมาได้ก็มาเลย น้ำตกสำโรงเกียรติโอ้โห ลงมาเป็นหลุม ก็เป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับ ถ้ามาสำโรงเกียรติแล้วเนี่ยต่อไปก็ไปนู่นเลยครับตก ห้วยหลวงภูจองนายอยเลยครับไปนู้นเลยน้ำตกขนาดใหญ่ แอดก็ไปมาแล้วนะตรงนั้น มันมีหลุมมีอะไรด้วยนะ อะไรขึ้นมา น้ำใสฮะน้ำใส ฮึบ ฮึบ ตรงนี้ก็เป็นอีกแอ่งหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่ง ดูลึกเอาไม่ลึกข้างล่าง อ๋อมีปูด้วยเห็นปูด้วยปูเห็นปูวะ มีปูอยู่ใต้น้ำด้วยเห็นไหมฮะปู ก็โอเคอยู่นะ โอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีจังเลย เวลาสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีๆก็ขอบคุณผู้ให้บริการ <laughs> เวลาหมุนติ้วติ้วแล้วติดขัดขัดก็ <laughs> บอกว่าโอ้ยอยากย้ายค่าย <laughs> บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีนะครับแล้วถ้าที่ตรงไหนคนแห่ๆกันไปเยอะๆนี่ก็จะลำบากแล้ว วันนี้คนไม่เยอะนะฮะคนไม่เยอะ คนไม่เยอะ ข้างล่างตรงนี้ชั้นนี้เป็นข้างล่างเป็นโคลนก็น่าจะเป็นเรื่องของน้ำที่ซัดมานะครับแล้วมาค้างที่ดินโคลนอยู่ในแอ่งนี้นะครับ ว้าย มาทั้งทีก็ต้องลงไปหน่อยนึงนะ ชั้นนี้ก็สวยนะ ก็เป็นชั้นๆนะ แต่ว่าปลายทางก็คือตรงที่ผมไปยืนจุดแรกนั่นแหละ จะเป็น หน้าผาลึกลงไปเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะถึงหน้าผาก็ทางเจ้าที่ของทางวนอุทยาน พนมดงรักเนี่ยเขาก็มีการเอาตะข่ายนะไป กันไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ เด็กๆหรือนักท่องเที่ยวนะที่พลาดลงไป แล้วจะต้องไหลไปตกหน้าผานะฮะโอ้โหตรงนั้นใหญ่มากเลย ก็เห็นไหม สมบูรณ์จริงๆเลยนะ เหมาะกับการพักผ่อนครับน้ำมีไหมก็ตามนี้เลยครับวันนี้ ก็ถือว่าปลายฝนต้นหนาวล่ะ ถ้าในช่วงฝนจัดๆนี่ก็คงจะเยอะอยู่ฮะ ช่วงนั้นก็หงายท้องมาแล้ว ถ้ายืนอยู่ในน้ำตกเนี่ย นี่เราขึ้นมาชั้นที่เราก็ไม่รู้ชั้นหนึ่งที่สอง มาเรื่อยๆ คิดถึงเพลงของคุณอาร์ตภูมินนะพูดถึงตลอดเวลาเลยว่าอยากไปให้รีบไปนะครับไม่ต้องรอให้ใครพร้อม แต่เวลาล้วงกระเป๋าแล้วเจอแต่เหรียญนี่ก็เหมือนว่าชะงักนิดหน่อยขอไปเที่ยวแค่ปากซอยก่อนแล้วกัน ตรงนี้เป็นหน้าผาหินสวยฮะมาถ่ายรูปก็เหมาะนะตรงนี้ ถ้าเรามองกลับลงไปนะครับมันก็จะไหลลงไปอย่างนี้แหละเป็นทางน้ำนะไหลลงไป แล้วส่วนที่ลึกที่สุดก็อยู่นู่นชั้นล่างๆนู่นนะครับ แต่ธรรมชาติยอดเลยร่มรื่นฮะร่มรื่น เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ ถ้าได้มาอุบลราชธานีนะครับ ใช้เส้นทางสาย 24 เข้าอำเภอขุนหาญ ก็ปักหมุดมาเลยน้ำตกสำโรงเกียรติ ก็ถึงแน่นอนครับ หรือจะโทรมาสอบถามทางเจ้าที่เขาก่อนก็ได้นะครับ ว่ามีน้ำไม่มีน้ำ ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะไกล แต่ถ้าเรามีเป้าหมายอยู่ที่อื่นนะครับ อยู่ที่อุบลจะไปอุทยานภูจองนายอหรือไปที่อื่นก็แวะเข้ามาฮะ แวะเข้ามาหาข้าวหาปลาซื้อเข้ามาแล้วมานั่งกินอยู่ข้างในนี่ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าร่มรื่น ผมก็จะเดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะจมไปเรื่อยเนี่ยอ่ะมาทางนี้ด้วย ไม่ได้เอาไม้กันสั่นลงมาด้วย อุ้ย โอ้ตรงนี้ลึก <coughs> ขึ้นหัวเลยจะเข่าเลย ตรงนั้นก็จะมีคนเล่นน้ำอยู่ ลำน้ำก็จะเป็นลำน้ำมาอย่างเงี้ยฮะเรื่อยๆแล้วก็มาเหมือนกับว่า ก็ไหลลงมาจากเขานะฮะ นู่นเลย ลงไปเป็นชั้นเป็นชั้นตามชั้นหินลงไป ก็สวยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube Live ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่เพจเที่ยวกันเลยด้วยนะครับ ทาง Facebook Live นะครับ แอดมินก็พยายามที่จะ ให้แฟนๆของเราทั้งสองที่เลยนะครับ ได้ชมกันนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมทีหลังด้วยนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็แชร์ไปนะฮะถ้าอยากชมอย่างเดียวก็ชมก็ไม่ว่ากันละครับ ขอให้ <laughs> ท่านเห็นก็พอแล้ว ช่วงนี้ พี่มาร์คปิดตาไปเยอะเลย ขึ้นมาข้างบนครับ ก็จะเป็นทางเดินนะฮะ ลัดเลาะไปบนเขา เราเดินไปนะครับ ผมไม่ได้ไม้กันสั่นมา เราจะพยายามเดินให้ช้าหน่อยก็แล้วกัน ข้างบนเป็นน้ำนิ่งนะครับ แต่ไหลเบาๆไม่ถึงขนาดนิ่งมากนะฮะ มีลานจอดรถสะดวกสบายครับถนน มาจอดรถแล้วเดินเข้ามาไม่ไกลนะฮะ เป็นน้ำตกที่เดินไม่ไกลเลยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาได้ครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก ก็คงจะเดี๋ยวไปดูตรงสะพานนี้ก็แล้วกันนะฮะเราก็จะเห็น น้ำ ที่ไหลมา จากข้างบนจะมาเป็นน้ำตกนะฮะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก เข้ามาในอุทยานหรือเข้ามาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ใดก็แล้วแต่นะค่อนข้างชื่นใจ ความเขียวสดชื่นไว้นะครับ เนี่ยก็เป็นเล็กๆลงมาอย่างนี้แหละ <laughs> ถึงแล้ว <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับไหลจอกๆลงมาเรื่อยๆจากสันเขาลงมานะฮะจากต้นน้ำ นี่ก็เช่นกันครับ ไหลลงมาแล้วก็ นู่นเลย ไปห้วยนู่นเลยนะครับ อันนี้เข้ามาในที่ทำการแล้วนะฮะ ของ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก ถ้าไม่มีหน่วยเหล่านี้ไว้นะผมว่าป่าไม้ก็คงจะ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณด้วยที่ดูแลและยัง จัดสรรในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับรวมไปถึงอุทยานต่างๆทั่วประเทศเลยนะฮะ แนะนำนิดนึงก็แล้วกัน เวลาเพื่อนๆจะไปเที่ยวอุทยานนะครับลองเข้าไปซื้อพาสปอร์ตอุทยานหรือสมุดอุทยานเวลาเราไปที่ไหนนะเขาจะปั๊มให้เรานะครับเราก็เอาไว้โชว์ด้วยว่าเอ้ยตรงนี้ฉันไปแล้วนะตรงนี้ฉันไปแล้วนะอุทยานในประเทศไทยของเราเนี่ยมีเยอะมากเลยนะฮะ จะเดินออกไปข้างนอกนะครับ <coughs> ดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยเป็นทางที่เราจะเข้าไป เขาก็ทำทางให้เข้าแต่ไม่ ให้เดินไปเลาะๆเลาะๆไปนะฮะเพื่อชมน้ำตกชมธรรมชาติไปนะครับ โอ้ชื่อต้นไม้ต้นนี้น่ากลัวจัง ขันทองพยาบาท <laughs> โอ้ต้นมันก็สูงใหญ่นะ นู่นเลย วันนี้อากาศครึ้มด้วยดิ นู่นเลย ขันทองพยาบาท ไปแล้ว ต้นว่ารู้จักกันดีนะต้นว่า ก็ทำเป็นทางไว้ให้นักท่องเที่ยวจะเดินก็เดินจะชมธรรมชาติก็ชมจะลงไปเล่นน้ำก็เล่นน้ำ อันนี้เป็นรางแดง <coughs> โอ้เป็นเหมือนเป็นเครือขึ้นไปนะครับ อ่านว่าอะไร เขลงเหรอ เคลงนะ เคลงมีชื่อติดไว้หมดนะ พับพลาตอนนี้คือต้นพับพลา นี่ใครจะศึกษาเส้นทางธรรมชาติมาเลยนะฮะเขามีเจ้าหน้าที่ไว้ต้อนรับอยู่นะครับ เหมือน ที่ทาง กุ้งเดินขบวนนั่นแหละ จำไม่ได้แล้วอุทยาน วนอุทยานอะไรนะฮะขอโทษด้วย ตรงนั้นก็มีศูนย์ศึกษาศูนย์เนี่ยอย่างเงี้ย ให้เราได้ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติต้นไม้ต้นนี้ชื่ออะไรเป็นนายังไงแบบไหนอะไรยังไงแล้วมีห้องจัดประชุมสัมมนาที่แก่งลำดวน ที่แก่งลำดวนที่พาไปตอนงวดก่อนนู้นนะฮะกุ้งเดินขบวน ยืนจุดนี้ก็จะเห็นทิศทางของน้ำตกนะครับที่จะไหลลงไปสู่ข้างล่างนะครับ ผมจะพาไปดูว่ามีต้นไม้ประหลาดด้วย แบบนี้เนี่ยมาสลักมาอะไรไว้เงี้ยไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายด้วยนะ ทำให้ดูเฉยๆแล้วไม่ให้เก็บสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกไปจากป่าด้วยนะ ต้นนี้ใหญ่มากเลยต้นอะไรอะ ต้นสมพงษ์ <laughs> ต้นสมพงษ์ มีโดไหม <laughs> มี คิดเยอะคิดเยอะ ต้นสมพงษ์ โอ้ยใหญ่จัง ดู โอ้ <laughs> ต้นสมพงษ์ เดินกันต่อครับ เห็นเด็กเรียนอยู่กลุ่มหนึ่งครับเด็กเล็กๆนะครับมีเจ้าหน้าที่ก็พาเข้ามาเล่นน้ำแล้วก็มาเรียนรู้ต้นไม้ต้นอะไรเป็นยังไงแบบไหน ก็เรียนรู้เส้นทางของธรรมชาตินะครับ แม้กระทั่งต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตรงกลางน้ำเห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาก็เอา ปูนไปโอบไว้ เพื่อรักษามันเอาไว้นะฮะ มันก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังอยู่ไปร่วมกันกับความสวยงามของน้ำตกได้นะครับแล้วก็กลายมาเป็นอีกหนึ่ง ความสวยงามที่เติมลงไปอยู่กลางสายน้ำนะครับ นี่ก็มาถ่ายรูปได้นะตรงนี้นี่เป็นหินขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่าย จุดถ่ายรูปก็จะเยอะอยู่ ที่นี่มาไม่ต้องเสียเงินค่าธรรมเนียมเข้าเพียงแต่ว่าเมื่อเวลาเรามาถึงเราบอกเจ้าหน้าที่เขาเท่านั้นว่าเรามากันกี่คนเรามากันกี่ท่านนะฮะ สวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติ เป็นสถานที่ห้ามนำเข้าห้ามขายห้ามดื่ม ฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน1 เดือนปิด 16 นาฬิกาโอ้ใกล้เคียงแล้วนะครับ ราคาอีกที่หนึ่งทันไหมเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีจุดตรวจเลยนะแล้วเขาจะเข้าไปดูรถเลยว่าน้ำกระท่อมก็เอาเข้ามาไม่ได้นะครับไม่ได้เลยไม่ให้เข้ามา ถึงจะไม่ผิดกฎหมายนะครับเรื่องนะ กระท่อมนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ให้เอาเข้ามา เรียบร้อยฮะ มาแล้วก็ ผมจัดว่า เป็นอีกหนึ่งที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยครับที่สวยแล้วก็น่ามาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งทานอาหารที่กินข้าวเยอะมากเอาเสื่อเอาสาดหรือไม่มีเสื่อมีสาดมาปัดปัดกวาดกวาดบริเวณลานหินนี่ก็นั่งกินข้าวกันได้แล้วนะครับ อิจฉาคนแถวๆนี้แต่เขาจะมากินกันหรือเปล่าไม่รู้นะ มะแฟนต้นนี้คือต้นมะแฟนเล็กจังเลยต้นมะแฟน ต้นสมพงษ์เริ่มเลย นี่ตรงนี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้น้ำตก ผมกำลังไล่เลียงลงไปนะครับเรากำลังจะเดินทางออกไปนั่นแหละ เนี่ยจุดตามโขดหินอะไรพวกนี้เรามานั่งมาพักผ่อนหย่อนใจได้สบายๆเลยนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ลืมทุกเรื่อง ไม่รู้จะดีหรือร้ายอะไรก็ไม่รู้อะลืมหมด ให้บรรยากาศมันพาไปกับน้ำหมดทั้งดี <laughs> อยู่กับตัวของตัวเอง เที่ยวแบบมีนัยยะ เที่ยวแบบคนอกหักเลย <laughs> เที่ยวแบบมีนัยยะ คือ มาแล้วสบายใจนะทำอะไรก็ได้ที่เราสบายใจแล้วไม่ไปรบกวนใครไม่ผิดกฎหมายไม่รบกวนใคร นี่ก็คือชั้น เกือบจะสุดท้ายชั้นตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ น้ำก็จะเริ่มแรงขึ้นจากลำห้วยเล็กๆนะลงมา เสร็จแล้ว ก็จะมาถึงจุดเขาเรียกว่าจุด เลดโซนจุดอันตรายแล้ว เนี่ยจุดอะไรเป็นโซนอันตรายก็จะมีตะข่ายไว้กันอีกจุดหนึ่งนะจุดหนึ่งสุดท้ายเลยลงมาจะคลุกคลุกคลักคลักหรือเล่นกันเพลิดเพลินเจริญใจหลุดมาตรงนี้ ลงมานะครับก็มี ตะข่ายมารอ ถ้าลงไปตรงนู้นน่ะ หลุดลงไปก็ อาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันมีคนว่างั้นสูง สูงทีเดียวแล้วไปกับน้ำไปคลุกคลักคลักคลุกคลักตั้งตัวไม่ทันเลย มีโอกาสอะเยอะเลยปึ๊บ โอ้ยเถาวัลย์นั่งในมิงช้าได้ไหมนะเถาวัลย์ ตรงนี้เป็นพลานหินใหญ่นะนั่งมาสบายเลย เนี่ยเราดูได้เลยถ้าหลุดจากตาข่ายมานะ โน่นน้ำตกมีหลายชั้นมากเลยนะฮะ ถ้าหลุดจากตาข่ายนี้ออกมานะหรือ เป็นเด็กเป็นเล็กตัวเล็กๆก็อาจจะลอดตาข่ายตาข่ายนี่ก็ห่างพอสมควรนะแต่ยากอะลอดยาก ถ้าลงมานี่ตรงนี้เป็นทางแบบลาดเลยนะดิ่งเลยขลุกขลุกขลักขลุกขลุกขลักมานี่ไหลพรวดลงนู่นเลย แต่อาจจะโชคดีมีน้องเถาวัลย์นี่ลงมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆนะครับอันนี้เป็นการป้องกันเราเล่าให้ฟังเฉยๆว่าทางที่เนี่ย วนอุทยานพนมดงรักเนี่ยเขามีการป้องกันมีเจ้าหน้าที่มาคอยสแตนบายอยู่ดูแลด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วชั้นนี้ ก็คือชั้นสูงละ ไม่ชั้นสูงสิชั้นต่ำสุดแต่ว่าอาจารย์น้ำมันจะมาทิ้งดิ่งตรงนี้ ทำให้เป็นเกิดน้ำตก ที่เดิมเขาน้ำตกปีศาจนะ ตั้งตามหน่วยงานทหารพราน มันก็ไหลมาจากภูเขากันทุ่งบนเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเฉื่อยลงมาแล้วก็มารวมกันตรงนี้แหละแล้วก็ตกลงมานะ แล้วก็ดูเอาก็แล้วกัน จะบอกได้ว่าตรงนี้ ก็อาจจะเป็นจุดที่สวยนะแต่ก็เป็นจุดที่น่ากลัวเพราะเราคาดว่าข้างล่างก็น่าจะลงไปได้นะแต่ไม่รู้ลงทางไหนนะ ก็น่าจะลงไปได้แต่ไม่รู้ลงทางไหนอยู่ข้างบนนี่แหละดีแล้วล่ะ ชื่อเดิมเขานะน้ำตกปีศาจ เป็นเนื่องจากว่าหน่วยทหารพรานหน่วยปีศาจเนี่ยมาตั้งฐานทัพมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ และต่อมาก็มาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพอเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยปรับชื่อใหม่ให้เป็น สำโรงเกียรติซึ่งตรงกับหมู่บ้านสำโรงเกียรตินะครับอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มาเที่ยวกันได้ มาเที่ยวกันเลย แนะนำข้าวเหนียวไก่ย่าง น้ำเย็นๆเครื่องดื่ม ดอกไม้สวยๆอย่าไปดงไปเด็ดเขานะ ไปเดี๋ยวเราออกกันดีกว่านะฮะ เราจะไปตรงไหนยังไม่รู้เลย ไปตามอำนาจใจก่อน แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยอำนาจเงิน <laughs> เดินไปตามอำเภอใจ โอ้ยลึกเชียวตรงนี้น่าเป็นหน้าผาลึกลงไปเลย ลงไปได้อยู่ข้างล่างมันมีทิศทางลงอยู่แต่ว่าคงไม่ลงไปแล้วฮะเอาให้ดูข้างบนนี้ก็แล้วกัน ทุกอย่างทำไว้อย่างเป็นระเบียบแล้วก็เดินชมง่ายๆครับ ผู้สูงวัยก็มาได้นะฮะ โอ้ต้นนี้ ชื่อเหมือนจะไม่พอใจใคร ชิงชัน <laughs> ไม่ใช่ชิงชังนะชิงชัน เขาเขียนว่าอะไรไปดูหน่อยดิเราอยากรู้เหมือนกันเห็นไหม เขาน่าจะมีอะไรอยู่ไม่เขียน โอ้ลิ้นมังกร นี่เหรอลิ้นมังกร อยู่บนเขาครับ อยู่บนเขา ก็ลงได้นะผมว่า ไม่ลงไม่ลงครับ ก็จะเดินออกมาแล้วนะฮะเรา ก็ เดี๋ยวก็จะถึงรถละ ข้างบนมีห้องน้ำสะดวกสบายครับอันนี้เป็นศาลปู่ตาตะเคียนทอง ก็เป็นที่เคารพสักการะนะครับของคนที่นี่แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะฮะเก็บดอกไม้พันไม้ทุกชนิดฝ่าฝืนปรับ500 บาท ลั่นทมขาวคนนี้ ก็กำลังเดิน กลับแล้ว ออกมาแล้วเสียงน้ำตกก็เบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลาเพื่อนๆแล้วล่ะ นะ ครับ เอาละผมจะล่ำลาเพื่อนๆตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ กับข้อความ ในป้ายนี้นะครับ ป่าในเมืองสวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทยสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอบคุณนะครับที่ดูแลไว้ให้ทุกคนสวัสดีทุกท่านครับ